หมูกระทะร้านเด็ดจานละแค่ สามสิบห้า บาท หอยเชลล์หอยเชลล์คือจะใหญ่กว่าหน้าแล้วอีก ละมุนมาก สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะแหมช่วงนี้เราออกมากินข้าวข้างนอกบ่อยเหลือเกินนะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะคะ มากินร้านหมูกระทะ top three ของแอมที่แอมชอบมากนะคะ นั่นก็คือร้านหมูกระทะ เจ็ดหนึ่งนะจ๊ะ เจ็ดหนึ่งหมูกระทะนั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านเดียวนะที่เราแบบว่าปลื้มปิ่มมาก เขาจะเป็นน้ำจิ้มไข่ทุกคน แล้วไม่ใช่น้ำจิ้มไข่ธรรมดาละมุนฟินแบบที่ไม่เคยฟินมาก่อน ใครนะคะที่ชอบกินหมูกระทะและชอบแบบกินไข่แดงอะทุกคน ร้านนี้คือ the best นะคะ ซึ่งร้านเนี่ยเขาจะตั้งอยู่นะคะ ลาดพร้าวเลยนะคะ หาง่ายมากแล้วก็โซนที่แอมยืนอยู่นะคะ จริงๆเนี่ยแอมเคยมากับคุณนบลักษ์มาแล้วรอบหนึ่งคุณนบลักษ์บอกร้านนี้อร่อยมากต้องมา เคยมาถ่ายแล้วรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยเขาจะเป็นฝั่งที่แบบ open นะคะ ก็คือไม่ได้มีแอร์ไม่ได้มีอะไรเนาะแต่ว่าตอนนี้ร้านเขาอัปเกรดแล้วนะจ๊ะเขามีฝั่งแอร์ด้วยทุกคนมาเดี๋ยวตามพามาดู นี่ ตอนนี้นะคะเราก็จะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามค่ะทุกคนค่ะโน่นมองตรงข้ามไปเลยจะเป็น เจ็ดหนึ่งหมูกระทะนะคะ จะเป็นฝั่งโซนแอร์นะคะ นั่งแบบสบายนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ใครที่อยากมากินแบบหมูกระทะฉ่ำๆก็ไปกินฝั่งนู้นก็ได้ หรือว่าใครที่แบบอยากกินหมูกระทะ feel แบบหมูกระทะเออ ก็กินฝั่งนี้ได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราอะเปลี่ยนโซนไปบ้าง เราไปโซนนั้นเพราะว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะอ่ะไปกันเลยค่ะ ข้ามถนนกันไปค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็คือเย็นมากชิลมาก ร้านก็คือใหญ่นะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยจริงๆเขาเปิดตั้งแต่แบบบ่ายสามนะคะ ถึงแบบกลางคืนเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือจอดรถริมถนนได้เลยชิลๆนะคะ มาเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยดีกว่าทุกคนหิวมาก เราจะบอกว่า เจ็ดหนึ่งหมูกระทะเนี่ยที่เราปลาบปลื้มที่สุดและไม่มีที่ร้านอื่นก็คือน้ำจิ้มไข่ทุกคนเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะใช้แบบไข่ญี่ปุ่นนะคะ คัดพิเศษในการทำนะ เขาจะมีนะคะเป็น ยู เอส นะ พวกแบบเนื้อคัดพิเศษนะคะ อยากกินเนื้อคัดพิเศษก็จัดไปเลยนะคะ เขาก็จะมีเมนูประมาณนี้นะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกทะเลต่างๆนะคะ รวมๆกันแมงกะพรุนนะ ก็เด็ดนะคะร้านนี้ แล้วก็มีจ้ะเป็นหมูเป็นไส้อ่อนนะคะ ไส้อ่อนที่นี่อร่อยมาก นี่ถ้าเป็นหมูนะคะต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะคะ ส่วนเนื้อวัวแค่ สี่สิบ เท่านั้นนะทุกคน คือไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะพวกแบบซีฟู้ดอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ผักด้วยเนาะ ซึ่งราคาแบบโอเคเลย ราคาน่ารักนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราสั่งกันเลยจ้า ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราสั่งอาหารมาแล้ว แล้วจะบอกว่าเราสั่งมาแบบ อื้อหืออลังการวังเวอร์มากนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าอยากจะจัดเต็มของที่เราไม่เคยกินเลยนะ ก็จะเป็นอันนี้จ้ะ เนื้อติดมันทุกคนที่เห็นเนี่ยก็คือแบบน่ากินมาก แล้วก็เนื้อคือแบบลายเวอร์นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวลงจานนี้ก่อนเลยดีกว่า นี่เป็นแบบนี้ทุกคนว่าน่ากินไหม ใครชอบกินเนื้อ ต้องลองแล้วหนึ่ง ไม่ได้มีแค่หมูนะจ๊ะร้านนี้มีเนื้อด้วย อ่ะ เดี๋ยวจะลงไปเลย กรุบกรุบกิบกิบ นี่ ลงไปเลยจ้ะ สิ่งที่แอมอะ Amazing มากเกี่ยวกับร้านนี้นะ ก็คืออะไรรู้ปะหอยเชลล์คือแบบไม่กินไม่ได้แล้วอะทุกคนดูหอยเชลล์ดีมันใหญ่ขนาดนี้เลยนี่ อันนี้นะคะคือขนาดหอยเชลล์ร้านนี้แล้วถูกมากคือไม่แพงเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยจะ ขอลงนะคะ น้องหอยเชลล์ไปโอ้ หอยเชลล์จุกๆนะจ๊ะ เราก็จะขอต้มแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ จะขอทำเป็นหอยเชลล์ ปิ้งแล้วกันนะ <laughs> เขาเรียกว่าหอยเชลล์แหละย่างปะย่างหรือปิ้งไม่รู้ ซึ่งเราสั่งนะคะ เป็นทั้งเนื้อแล้วก็หมูมาเลยนะ จะมีทั้งคอหมูนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นคอหมู ซึ่งทุกคนดูความฟิน ดูความแบบมันแทรกของเขา เราก็จะลงนะคะ เป็นน้องคอหมูไป ซึ่งเอาจริงๆว่าสมัยก่อนใช่ไหมที่แบบเราเคยมากินร้านนี้อะค่ะ ก็คือร้านเนี้ยถ้าเกิดว่ากินฝั่งนู้นที่ไม่ใช่ห้องแอร์เขาจะเป็นแบบกระทะใหญ่ๆเลยนะ คือแบบใส่ทีนึงคือใส่ได้เต็มกระทะ คือแบบฟินมากเวลากินคือใส่เท่าไหร่ก็จุกๆไปเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะวางนะคะ น้องเนื้อไปเนาะกับน้องหมูไป ลิ้นก็จะมานะคะ ในขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ลิ้นร้านนี้เนี่ยคืออร่อยมาก ใครที่แบบเป็นสายชอบกินลิ้นนะ ไม่ควรพลาดเลย แล้วชิ้นคือแบบ ใหญ่สะใจนะคะ แล้วของที่เขาใช้เนี่ยคือของมีคุณภาพนะ ราคาก็สมเหตุสมผลนะ แอมคิดว่าไม่แพงนะทุกคน ได้กินแบบเต็มๆอิ่มๆเลยอะ อ่ะ เราจะลงไปให้หมดเลยนะจ๊ะ ทั้งลิ้นทั้งเนื้อ เดี๋ยวจะลงผักซะหน่อย จะได้ไม่รู้สึกผิดมากนะจ๊ะ แต่ใครที่แบบ ไม่ชอบกินผักอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าตัวเองมากินหมูกระทะทั้งทีก็อยากกินแต่แบบหมูกินแต่เนื้อเนี่ย เดี๋ยวกลับไปแอมจะจัดกินไฟเบอร์นะคะ ก่อนนอนนะ เพราะว่า ปกติเป็นคนชอบกินของอร่อย แต่ไม่ค่อยชอบกินผักนะทุกคน อันนี้ใส่เป็นกิมมิกนะคะ <laughs> ชีวิตจริงก็คือกินแต่หมูนะ หมูเนื้ออะไรก็ว่ากันไปซีฟู้ดเนี่ยชอบมาก ใครมีร้านซีฟู้ดอะไรเด็ดๆนะคะ ลองเม้นต์มาหน่อยนะ โอ้ นี่ น่ากินมาก เบคอนก็คือแบบสุด อ่ะ เดี๋ยวรอให้น้องเขาสุกนิดนึงนะจ๊ะ ตัวกุ้งเราก็จะต้มไปเลยจ้ะ นี่ใหญ่ขนาดไหนถามใจดู คือตรงเนี้ย ก็คือแทบเต็มนะคะ ชิ้นหนึ่งคือใหญ่สะใจมากแอมถึงบอกว่าเฮ้ยร้านเนี้ยคือเขาไม่ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะ กระทะก็คือแบบน่ากินมาก อยากให้ดูใกล้ๆ นี่ตอนนี้นะคะ เนื้อก็คือสุกแล้ว แล้วก็แบบเป็นเนื้อติดมันแบบนี้ ซึ่ง นี่จ้า สิ่งที่เรานะคะใฝ่ฝันมานานก็คือน้องไข่จ้ะ เป็นแบบน้ำจิ้มไข่ เราก็จะ จิ้มเนื้อนะคะ ไปที่ไข่ ฟึบ อืม ความฟินมันอยู่ที่ตรงนี้แหละคุณผู้ชม ละมุนมาก ถ้าบอกว่า น้ำจิ้มไข่อะ ที่นี่ก็คือ number one เพราะว่าร้านอื่นไม่มี แล้วคือดู โอ้โห ไข่เยิ้มๆ ไข่ฟินๆ กินอันเดียวไม่พอนะ น้ำจิ้มไข่อะ ต้องสั่งสักสองนะคะ อร่อยมาก ใครที่มากินร้านนี้นะคะ เหนือน้ำจิ้มไข่ เหนือฟ้ามีฟ้า ก็คือข้าวผัดกระเทียม ข้าวผัดกระเทียมคือโคตรจึ้ง ปกตินะเป็นคนที่แบบ เฉยๆมากกับข้าวผัดกระเทียม แต่ร้านนี้ก็คือ สุด อื้อหือ อื้อหือฟิน ละมุนฟิน มาค่ะ ลิ้นจ้า อื้อหือ น้ำจิ้มไข่เนี่ยก็คือสุดๆแล้วนะ เนื้อคือดี นี่จ้ะ เบคอน กับน้ำจิ้มไข่สุดฟิน อื้อหือ ใครจะทนไหวก็ทนไปดิฉันทนไม่ไหวค่ะ เพราะมันอร่อยมาก อันนี้นะคะจะเป็นคอหมูนะจ๊ะ สันคอหมูที่แบบติดมันนะคะ ก็จะจิ้มไปจ้ะ อื้อหือ สุดติ่งกระดิ่งแมว แต่ความฟินเนี่ย เดี๋ยวจะโปะนะคะ โปะกับข้าวจ้า นี่ ข้าวกระเทียม อือหือ นี่ อร่อยมาก ดูตัวกุ้ง กุ้งก็คือแบบ ไซส์ยักษ์ ใหญ่เหมือนให้ประชด คือบอกแล้ววัตถุดิบคือดี นี่ ถ้าสมมติว่าเราแบบไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย เราก็ต้องอยากกินให้คุ้มใช่ปะ แต่เวลามากินแบบเนี้ย เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากกินอันไหน เราก็สั่งอันนั้นเลย แล้วก็ราคาคือแบบเริ่มต้นแค่สามสิบห้าบาท หอยเชลล์อยากให้ดูเหลือเกิน หอยเชลล์เนี่ย ตัวเท่านี้นะ อันนี้คือขนาดย่างแล้วนะทุกคน คือตัวใหญ่มาก ตัวแบบใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจุ่มไปก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คือเราจะกินน้องกุ้งนะ อู้ หืม กุ้งก็คือดีมากอยากให้ดู มหกรรมหอยเชลล์ชิ้นใหญ่ ทุกคน หอยเชลล์เนี่ยก็คือ ร้านนี้ถ้าไม่มาแล้วถ้ามาแล้วไม่สั่งอ่ะคือพลาดเลยนะ บอกเลยเพราะหอยเชลล์แบบสุด อร่อยมาก สุดมากพี่สาวนี่อยากให้ดูอันนี้นะคะจะเป็นเนื้อลายจ้ะ ใครชอบกินเนื้อลายนะคะร้านนี้ก็มีนะจ๊ะราคาคือน่ารักมากสี่สิบบาทเราจะลงนะคะเป็นเนื้อลายไปเลย เม้นมานิดนึงว่าแบบปิ้งย่างร้านไหนที่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ละอร่อยมากๆนะคะเม้นมาหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็คือ จะต้องขอตัวลงนะคะเป็น นี่หอยเชลล์คุณผู้ชม หอยเชลล์คือจะใหญ่กว่าหน้าแล้วอีกนิดเดียวแล้วถูกมากหอยเชลล์ว่าไม่แพงเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะลงเป็นหอยเชลล์ต้มแล้วกันนะนี่จ้ะ ว้าว หอยเชลล์ใหญ่สะใจมาก ซึ่งหอยเฉพาะหอยเชลล์อย่างเดียวเนี่ยเราสั่งหอยเชลล์มาสามนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าคนดูคงจะรู้แล้วแหละว่าฉันชอบหอยเชลล์ไหมร้านนี้หอยเชลล์ร้านนี้ดีมากทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นเนื้อลายจ้ะ เราก็จะจิ้มนะคะน้องเข้าไป ว้าว ฟินสิบสิบสิบ อืมโย หมูสามชั้น มันติ๋งติ๋ง นี่จ้ะ น้ำจิ้มไข่อ่ะคือแบบ ทวินหามากอร่อยมากนี่จ้าข้าวกระเทียม อือข้าวกระเทียมอร่อยมาก แมงกะพรุนเขาก็สดนะคะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปนะ แมงกะพรุนเนี่ยต้องต้มมันจะกรึบกรึบ แล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็คือ จึ้งมากพี่สาวอันนี้นะคะสันคอหมูย่างจาก อือหือ ก็ลงไปเลยสิคะรออะไร ว้าว ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้นะคะกลับไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดไฟเบอร์นะแต่ว่า ไม่ใช่ไฟเบอร์สีเขียวแล้วถ้าใครยังไม่รู้นะคะก็คือเราเปิดตัวนะคะเป็นน้องไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์แดงนั่นเองนะคะจะบอกว่าไฟเบอร์อันนี้เนี่ยดีมากเพราะว่ามีทั้งโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกนะคะก็คือช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะและที่สำคัญเนี่ยก็คือช่วยเรื่องผิวด้วยใครที่ชอบกินชาบูหมูกระทะปิ้งย่างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ่ายไม่ออกอะไรเงี้ยอันนี้ดีมากและอร่อยมากทุกคนเป็นรสอารมณ์เบอร์รี่เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะกินง่ายแล้วก็เรานำเข้านะคะเป็นไฟเบอร์นะคะจากต่างประเทศนะแล้วก็ใส่สารสกัดนะคะมามากกว่าเก้าประเทศนะทุกคนคือแบบดีมากๆจริงๆนะคะที่สำคัญคือราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็จัดโปรสามกล่องเหลือเก้าเก้าเก้าเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็น limited edition นะคะที่มีแค่ หนึ่งหมื่น กล่องคือถ้าหมดแล้วหมดเลยใครเห็นคลิปนี้รีบไปสั่งกันนะคะก่อนของจะหมดนะคะไปสั่งกันได้ที่เพจอามารีไทยแลนด์ได้เลยค่ะ อ่ะมากินต่อก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไฟเบอร์ไปกินที่บ้านนะจ๊ะนี่ทั้งเนื้อทั้งหมู ทั้งสันคอหมูอะไรต่างๆ แต่จริงๆทุกคนคือแบบตอนแรกเราก็กะว่าเออข้าวผัดกระเทียมอะ สั่งมาหนึ่งแล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งสรุปไปมาก็คือ ข้าวผัดกระเทียมดิฉันก็ล่อเข้าไปแล้วครึ่งจานคนเดียวนะคะเมื่อกี้ อ่ะ จัด ข้าวผัดกระเทียม และหมูจ้า อือหืออยากให้คนดูมาลองกินกันจริงๆ บอกก่อนนะว่าร้านไม่ได้มีสปอนเซอร์ให้มาถ่ายหรืออะไรนะแต่เป็นร้านที่แอมชอบจริงๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าร้านนี้คือราคาแบบเริ่มต้นแค่สามสิบห้าบาททุกคนมันราคามันโอเคแล้วก็ อาหารเขาว่าอร่อยจริงๆแบบว่าดีจริงๆน้ำจิ้มไข่เนี่ยก็คือห้ามพลาดนะ แค่ถ้วยละยี่สิบหอยเชลล์นะคะตัวบิ๊กบึ้ม อร่อยมาก อืมเดี๋ยวขอตัวสั่งเพิ่มแล้วก็กินต่ออีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ได้ฟังนะคะ ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้นะคะเรากินจนเปลี่ยนกระทะไปแล้วหลายรอบแล้วก็คือกินจนหมดเกลี้ยงอร่อยมากร้านเนี้ย เจ็ดหนึ่งหมูกระทะนะคะก็คือ search ปั๊บเจอเลยจะบอกว่าร้านนี้นะคะเมนูที่ต้องสั่งเลยนะก็คือน้ำจิ้มไข่ เนื้อก็อร่อยนะคะแล้วก็สันคอหมูอร่อยมากโฮตาเตะก็คือหอยนะแล้วก็กุ้งคือเอาเป็นว่าทุกอย่างของเขาอร่อยหมดน้ำจิ้มนัวมากๆเลยนะคะที่สำคัญคือข้าวผัดกระเทียมน้องๆที่มาถ่ายก็คือโหวตทุกคนว่าโหวตว่าน้ำจิ้มไข่กับข้าวผัดกระเทียมอร่อยมาก หมูก็อร่อยนะทุกคน ต้องมากินจริงๆนะคะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่กินเยอะแล้วกลัวน้ำหนักจะขึ้นนะคะอย่าลืมไปลองนะคะเป็นน้องไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์แดงนะของอามารีนะคะราคาน่ารักมากแค่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะจัดส่งฟรีตั้งแต่กล่องแรกที่สำคัญเนี่ยเอาไปเลยสามกล่องเก้าเก้าเก้านะคะตกกล่องละแค่สามร้อยสามสิบสามบาทเท่านั้นนะคะเป็น Limited Edition นะคะนี่เขาเขียนเลยว่า Limited Edition นะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะไม่สั่งไม่ได้แล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านไปไปกินไฟเบอร์ก่อนไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย